อย่าให้ฉันต้องรอ
You're listening to DJ Don Remix.
โชว์ต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเผน
Tell me what you do, you need คุยกับฉันแล้วเธอเดินหนีแบบนี้ อย่าให้ฉันต้องรอคืนนี้ Later after party Tell me what you do, you need คุยกับฉันแล้วเธอเดินหนีแบบนี้